พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน แต่เนื่องจากว่าปัญหาเรื่องของโรคโควิดนะฮะ สิบเก้าของเรานะครับ จึงเป็นเหตุให้มีการยกเลิกไป แต่ว่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการกิจกรรมของนักศึกษา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึงจุดยืนและความมุ่งมั่น
เรียน สื่อมวลชนทุกท่าน เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ วันนี้พวกเรานักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมประชุมกรรมาธิการพัฒนาการเมือง มีเรื่องที่จะเรียนสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบในประเด็นส่วนของ Flashmob นะครับ พวกเราได้ชี้แจงต่อกรรมาธิการในที่ประชุมว่า Flashmob ที่มา ในช่วงของ Flashmob นักศึกษาที่มาแสดงออกกันมากมายในช่วงที่ผ่านมา นักเรียนนิสิตนักศึกษา พวกเรานั้นต้องการ แน่นอนว่าพวกเรานั้นไม่กี่คนที่อยู่ที่นี่มิอาจเป็นตัวแทนความต้องการของนักเรียนนักศึกษานับแสน และประชาชนนับล้านในเรื่องที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรมีหน้าตาเป็นอย่างไรได้ เรานั้นพยายามเรียกร้องให้รัฐสภาลงไปฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่โดยตรง อย่างไรก็ดีครับ พวกเราก็ได้คุยกันในส่วนที่ประชุมกรรมาธิการแล้ว มีข้อเสนอเบื้องต้นในที่นี้ครับ ที่นำมาให้ทุกท่านได้ทราบก่อนครับผม
อ่าและสุดท้ายนี้นะครับ พวกเรากลุ่มนักศึกษาที่เข้าร่วมการชุมนุม Flashmob นะครับ จะ ขอยืนยันว่าเราจะยังไม่จัดการชุมนุมในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่เราจะไม่หยุดการเรียกร้อง เราจะดำเนินการเรียกร้องผ่านทางสื่อออนไลน์ และเราขอยืนยันว่ากลุ่มนักศึกษาที่เข้าร่วมการชุมนุม Flashmob ไม่มีการเมืองอยู่เบื้องหลังครับ สุดท้ายนี้พวกเราขอให้ทางรัฐบาลได้ทบทวนการทำงาน และปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณนะฮะพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ อย่างที่เรียนว่าสิทธิในการรวมตัวของพี่น้องประชาชนอย่างในในรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ยังยืนหยัดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้น้องพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนไหนๆนะครับนักศึกษาพี่น้องประชาชนทั่วไปพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะที่มีความเดือดร้อนก็ต้องมีการรวมตัวกันเพื่อที่มีการสื่อสารไปยังผู้บริหารประเทศดังนั้นวันนี้ผมได้พานักศึกษาเหล่านั้นมาแสดงในในเรื่องการที่จะดำเนินการต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะต้องระแวดระวังในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วย เดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็กรรมาธิการการแรงงานก็จะมีการมาสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องมาตรการต่างๆ วันนี้ในส่วนของนักศึกษาก็คงจบแค่นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ